เจ็ดราศีหนึ่งกันยายนนี้โชคลาภพุ่งชนรวยระเบิด จะเป็นราศีไหนบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับได้เวลาแล้วครับ มาฟังกันครับว่าเจ็ดลัคนาราศีครับที่ ช่วงนี้จะมีโชคมีลาภเฮงปังร่ำรวยนะครับจะเป็นราศีไหนบ้างและที่สำคัญอาจารย์จะใช้ดวงดาวจรนะครับในวันที่หนึ่งกันยายนซึ่งเป็นวันออกรางวัลครับ ว่าจะมีอยู่เจ็ดลัคนาราศีครับที่เสี่ยงโชคแล้วมีดวงที่จะประสบความสำเร็จครับได้เงินล้านครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกครับ ลัคนาราศีพฤษภครับดูสิครับเห็นกันจะๆเลยครับ ดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภก็ทับตัวเราอยู่นะครับและดาวการเงินครับ โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองก็เงินเป็นราชาโชคเงินก็มีโชคไงเพราะนั้นก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้และนอกจากนั้นดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน อยู่ในเรือนพันธุครับเจ้าบ้านคือดาวอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเลขที่เก่งหรือเลขที่ออกได้ก็คือเลขบ้านเลขรถนะครับตรงนี้ชัดเจนมากเลยนะครับและเสี่ยงโชคก็ซื้อกับผู้ชายไว้ก่อนเพราะผู้ชายเป็นราชาโชคนะก็คือผู้ชายนะมีเกณฑ์ให้โชคสองครับ ดาวพุธดาวการเงินอยู่ในเรือน พันธุซื้อแถวบ้านได้เลยนะครับไม่ต้องซื้อไกล ซื้อจากที่บ้านอ่าอยู่ที่บ้านแล้วซื้ออะไรอย่างเงี้ยซื้อใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละเลข ใกล้ๆบ้านออกครับ และโชคดีอีกทางหนึ่งครับดาวอังคารครับเป็นดาวจากเรือนปัตตานิครับแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนคนรักเนี่ยไปลอยในเรือนการเงินเราแล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ครับได้จากคู่ก็ได้อ่ะเพราะฉะนั้นตัวเลขก็มาจากเลขบ้านเลขรถนะครับหรือเลขจากแฟนจากคู่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะให้โชคให้ลาภเรานะครับก็ทำให้เราร่ำรวยครับและพฤษภเนี่ยโดดเด่นมากนะครับและราชาโชคคือถ้าถูกนี่ได้เยอะนะครับก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะเพราะนั้นยินดีด้วยกับชาวพฤษภนะครับตรงนี้ ต่อมาครับติดติดกันเลยครับลัคนาราศีกรกฎสิครับ เพราะดาวอาทิตย์ดาวการเงินก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอ่าโดดเด่นนะครับดาวพุธอีกก็เป็นราชาโชคในเรือนการเงินอีกครับเห็นไหม ก็มีโชคด้านเงินเงินทองทองก็ได้อ่าต่อมาดาวพฤหัสบดีครับก็อยู่ในเรือนลาภะอีกเป็นเรือนที่ดีและดาวเจ้าเรือนลาภะก็ดาวศุกร์นะครับโคจรเป็นสามแก่ลัคนาเรียกว่าปทุมเกณฑ์ครับเพราะฉะนั้นปทุมแปลว่าดอกบัวถ้าดาวโชคลาภสัมพันธ์กับดอกบัวคือซื้อใกล้ๆกับที่ที่มีดอกบัวขายอ่าหรือใกล้สระบัวอ่างบัวเล็กๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับตรงนี้และดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการสื่อสารครับเพราะนั้นอาจารย์จะโฟกัสถึงเลข เลขเบอร์โทรศัพท์ครับ เลขท้ายเบอร์โทรเราเนี่ยมีเกณฑ์ออกนะแล้วพอได้ราชาโชคก็ซื้อกับผู้ชายไว้ก่อนมีเกณฑ์ให้โชคให้ลาภนะครับแล้วดูสิครับราชาโชคไปอยู่ในบ้านดาวอาทิตย์อาทิตย์ก็คือซื้อตอนกลางวันซื้อในที่ที่โล่งแจ้งซื้อที่มันสว่างสว่างเข้าไว้เนี่ยจะมีมุมที่จะถูกรางวัลได้เยอะนะครับตรงนี้แหมก็ยินดีด้วยนะครับกับชาวกรกฎเลยนะมีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภนะครับ แล้วก็ต้องฝากไว้เลยนะครับอาจารย์มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน คนแล้วนะครับใครมีสินค้าดีจะเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรมาลงตัวนี้ได้เลยนะครับสนใจก็ติดต่อก็แอดไลน์มาได้นะครับและนอกจากนั้นครับใครจะจัดงานเลี้ยงงานเปิดตัวสินค้างานออกบูธงานพบปะสังสรรค์งานภายในบริษัทตามรูปภาพตามนี้เลยอาจารย์เคยไปออกอีเวนต์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีก็เชิญอาจารย์เกตเทวาไปพูดไปบรรยายบนเวทีก็ได้หรือจะให้ดูดวงกับลูกค้าของท่านก็ได้ได้หมดเลยนะครับเป็นการเพิ่มการตลาดดึงดูดลูกค้าให้กับท่านได้อีกนะเพราะฉะนั้นสนใจก็ติดต่อแอดไลน์มาได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับเป็นลัคนาราศีพิจิกสิครับดูสิครับเด่นมากเลยนะดาวการเงินดาวพฤหัสก็เล็งกับตัวเราแล้วดาวโชคลาภก็ดาวพุธครับโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคครับแต่ไปอยู่ในเรือนกัมมะคือเรือนการงานเห็นไหมชาวพิจิกถ้าจะเสี่ยงโชคนะซื้อแถวๆที่ทำงานนะครับนะไม่เหมือนกับชาวพฤษภซื้อแถวๆบ้านแต่ตรงนี้ต้องซื้อแถวๆที่ทำงานซื้อแถวออฟฟิศเป็นหลักหรือเลขออฟฟิศจะออกหรือเลขบัตรพนักงานจะออกหรือเราไปคุยกับลูกค้าลูกค้าอยู่บ้านเลขที่อะไรออฟฟิศอะไรออกได้หมดเลยนะครับตรงนี้ แล้วนอกจากนั้นครับดาวเกตครับเป็นดาวเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับแสดงว่าไปมูเตลูมูเตรวยได้เลยนะครับไปไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอให้ฝันขอให้เห็นเลขอ่ามีสิทธิ์ได้เหมือนกันกับสองไปจุดธูปเลขเสี่ยงเซียมซีเสี่ยง เซียมซีเสี่ยงทายตัวเลขได้เลยนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลได้หรือถ้าได้ตัวเลขจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วอ่ะ มาซื้อที่ออฟฟิศนะครับอ่าหรือฝากเพื่อนซื้อเพื่อนที่ออฟฟิศซื้ออ่ามีเกณฑ์จะถูกถ้าถูกที่ถูกได้มากถูกได้เยอะเลยแล้วต้องซื้อในช่วงตอนกลางวันด้วยนะเช่นซื้อเวลาใกล้ๆเที่ยง อ่าหรือบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหพระอาทิตย์ส่องสว่างมากเนี่ยจะส่งเสริมให้เราถูกรางวัลมีเงินมีทองร่ำรวยหรือช่วงนี้นะไปลุยกับการทำมาหากินจะมียศมีตำแหน่งเลื่อนขั้น อ่าได้ โปรโมทได้ขึ้นเป็นศาสตราจารย์ได้ขึ้นเป็นผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยดวงกำลังมาเลยนะครับดวงกำลังเปิดหรือจะไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกนิดหน่อยโอ้ขึ้นมากดวงนี้นะครับ ใครเกิดพิจิกคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะจะได้ร่วมแสดงความยินดีนะครับ ต่อมาครับลัคนาราศีตุลครับ ตุลเนี่ยอ่าดาวอังคารครับอาจารย์วางผิดขออภัยด้วยนะดาวอังคารไปอยู่ในภพสุภะครับ สุภะก็แปลว่าความสำเร็จความเจริญไงนะและในส่วนดาวอาทิตย์อีกครับก็เป็นเกษตราธิบดีในเรือนลาภะและดาวพุธก็เป็นราชาโชคในเรือนลาภะอีกอ่ะเนี่ยมันก็แปลว่ามีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภได้นะเพราะนั้นเลขก็เป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเลขอายุเลขวันเกิดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ซื้อกับผู้ชายไว้ก่อนก็เป็นการดีเพราะเป็นราชาให้โชคนะครับ เลขเบอร์โทรศัพท์ก็ได้หรือบางทีนะครับ ไปซื้อตอนกลางวันนะครับแล้วก็ดาวอังคารเนี่ยดาวการเงินเราเนาะไปอยู่ในภพสุภะสุภะแปลว่าวัดก็ได้นะอ่าได้เลขจากที่วัดจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะนั้นก็ไปได้เลยนะครับก็จะมีโชคมีลาภเช่นเดียวกันนะก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับเป็นลัคนาราศีมิถุนสิครับแหมมิถุนก็ชัดอยู่นะครับ เพราะอะไรเพราะดาวพุธดาวประจำตัวเราเลยนะได้ตำแหน่งราชาโชคครับก็ตัวเองจะเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภไงเพราะฉะนั้นก็เสี่ยงโชคกับเลขตัวเองเลยเลขอายุเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขวันเกิดเลขพศเกิด เลขวันที่เกิดอะไรเงี้ยได้หมดแล้วนอกจากนั้นดาวอังคารครับ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็มาทับตัวเราได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์อีกนะครับแล้ววันที่ออกรางวัลดาวจันทร์ดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีโอ้โหด้วยหลายสถานดังนี้นะเลขเกี่ยวกับตัวเราออกครับแน่นอนยินดีด้วยเลยนะซื้อตอนกลางวันเลยพระอาทิตย์เราโดดเด่นนะนั้นเอาตามสูตรนี้ไปใช้รับรองชาวมิถุนเฮงปังร่ำรวยนะแต่จะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านด้วยนะถ้าดวงของท่านดาวพุธเด่นดาวอังคารเด่นอยู่แล้วเนี่ยถูกกันก้อนใหญ่ก้อนโตเลยแต่ถามว่าอยากรู้จริงๆทำยังไงไอ้พื้นดวงเกิดเนี่ย ก็ add ไลน์มาได้ครับ at sign เกตเทวาหกห้านะทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาด้วยความรวดเร็วเลยเพราะอาจารย์ดูดวง full time นะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับเป็นลัคนาราศีกันสิครับ ก็ดาวพุธเหมือนกันเป็นดาวประจำตัวเราครับ ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคครับ สองดาวเจ้าเรือนลาภะก็ดาวจันทร์เลขสองครับเป็นเกษตราธิบดีลาภะเป็นเกษตรก็แปลว่าจะมีโชคลาภไง นะและดาวศุกร์ดาวการเงินก็ทับตัวเราอีกเนี่ยก็ดาวเหล่านี้แหละที่จะออกเพราะฉะนั้นจะเป็นสอง หก หนึ่ง สี่ หก สองนี่ก็ได้นะหรือจะเอาเลขที่เกี่ยวกับตัวเราสิเพราะตัวเราเป็นราชาโชคนะครับแต่ถ้าซื้อผ่านโลกออนไลน์ซื้อใกล้ๆที่มีแหล่งน้ำอย่างเงี้ยอ่าก็จะเพิ่มโอกาสในการถูกนะครับตรงนี้นะเพราะนั้นก็ ฝากด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกัน ก็เฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภนะครับ นี่ครับสุดท้ายท้ายสุดครับไม่ได้เลยนะห่างหายไปนานครับชาวสิงห์เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาดาวโชคลาภเป็นวินาศครับสองเดือนแต่จังหวะนี้ครับดาวพุธย้ายแต่วันที่หนึ่งครับดาวโชคลาภและดาวการเงินทับตัวเราแล้วครับได้ตำแหน่งราชาโชคอีกโอ้โหก็ยิ่งใหญ่นะครับแสดงว่าจะมีโชคมีลาภจากตัวเราก็ได้เลขเบอร์โทรศัพท์เลขวันเกิดเลขพศเกิดเลขที่เราชอบอ่ามีเกณฑ์ออกหรือสองดาวอังคารไปอยู่ในเรือนลาภะด้วยอังคารก็หมายถึงเลขที่เกี่ยวกับพันธุพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินไงแสดงว่าเลขรถเลขบ้านจะออกครับเห็นไหมก็นำไปเสี่ยงโชคได้ก็คือชอบเลขไหนเลขเลขนั้นน่ะเช่น ถ้าดูแล้วเลขรถมันจะเด่นกว่าก็เล่นเลขรถเลขบ้านเด่นกว่าเล่นเลขบ้านเลขที่เกี่ยวกับตัวเราน่าจะออกก็เล่นเลขเราอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยแล้วซื้อตอนกลางวันอีกดาวอาทิตย์เด่นเห็นไหมก็นำไปใช้ในการเสี่ยงโชคหรือช่วงนี้ทำมาหากินอะไรก็ตามเนี่ยมันจะคึกคักมันจะขายดียิ่งเจรจายิ่งพูดยิ่งสื่อสารจะพารวยครับบอกเลยจังหวะนี้น้ำขึ้นต้องรีบตักนะครับลุยได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ใครเกิดสิงห์ไหมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ อ่าและสุดท้ายครับใครฟังถึงนี้อย่าลืมครับกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันเยอะๆได้เลยนะครับและข้างๆปุ่มกดแชร์จะมีปุ่มปุ่ม Super Thanks ครับก็ขอบคุณมาได้เลยตั้งแต่หลัก หลักร้อยถึงหลักพันบาทครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำที่ดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านตลอดไปนะครับและก่อนจากกันไปครับอาจารย์เปิดให้ร่วมบุญแล้วนะครับใครที่อยากทำบุญกับอาจารย์เกตเทวาใครที่ไม่มีเวลาทำบุญใครที่อยู่ต่างประเทศนะครับไม่สะดวกอาจารย์รับฝากทำบุญได้เลยเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านทำบุญอะไรไปฟังต่อให้จบหรือใครอยากดูดวงแม่นๆเจาะลึกถึงพื้นดวงเกิดนะครับดูแล้วได้อะไรดูแล้วต้องทำยังไงค่าครูเท่าไหร่ฟังตามนี้ได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวงดาวจรอีกสิบดวงอีกสิบสองทักษานะครับและอีก แปด ช่องวันเกิดนะครับมูลเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับมีทลิโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีกเก้าฤกษ์ครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆสองเคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะอ่านี่นะครับเคสแรกท่านที่สองครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยค่ะก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมในเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยอ่าเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงแล้วไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เกตเทวาเปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์แบบ วี ไอ พี ครับ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราชสิบหกเศียรอุดมทรัพย์เลยนะครับนี่คือชื่อท่านเลยนะครับจะอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองครับและนี่คือดวงมหายันโภคทรัพย์และที่อาจารย์ได้ทำตรงนี้ครับเนื่องจากช่วงนี้ครับดาวเสาร์ที่หมายถึงพญานาคเนี่ยเดินวิปริตครับถอยหลังพักองศา กว่าจะเดินหน้าเป็นปกติก็นู่นเลยครับสี่พฤศจิกายนครับโอ้โหเรียกว่าหลายเดือนครับถ้าเรามาร่วมบุญกันตรงนี้นะครับก็จะส่งผลให้เรายังเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้นั่นเองนะครับ และนี่ครับคือข้อดีครับของการ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราชอุดมทรัพย์สิบหกเศียรครับขอให้ท่านเป็นลูกรักขอให้เราเป็นลูกรักท่านให้ท่านประทานพรครับในเรื่องของโชคลาภก็ดีเงินทองก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีครับให้เราได้ร่ำรวยหนุนดวงสร้างอำนาจสร้างบารมีค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเติบโตสำเร็จมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้มียศถาบรรดาศักดิ์มากยิ่งขึ้นครับจะมีคนอุปถัมภ์เมตตามหานิยมหรือจะปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้มีชีวิตที่ราบรื่นไร้อุปสรรคครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้ตลอดไปเรียกว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าอยากเป็นสะพานบุญให้อาจารย์เกตเทวาทำบุญให้นะครับไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ add ไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้านะครับหรือถ้ามีไลน์อยู่แล้วก็ทักมาเลยครับฝากดวงพ่อพญานาคอุดมทรัพย์ครับ และหลังจากนั้นก็บอกชื่อนามสกุลจริงแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาได้เลยนะครับอาจารย์ก็จะเอาไปผูกดวงให้นะครับและอาจารย์ก็จะให้เลขบัญชีไปนะครับก็โอนบูชาดวงแผ่นทองเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยนะครับตรงนี้ถึงเวลาอาจารย์ก็จะไปทำบุญให้ทุกท่านนะครับก็รอรับบุญได้เลยนะครับขอให้ ท่านที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับประสบความสุขความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ